PTTEP กำไรลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาทำให้เกิดความกังวลให้กับผู้มีหุ้นแต่เหตุผลที่แท้จริงอาจจะมีอยู่ข้างหลังการลดกำไรนี้ เมื่อเริ่มต้นไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด PTTEP รายงานกำไรที่ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท ซึ่งลดลงจากปีก่อน ซึ่งเป็นการลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนและก็ลดลงจากไตรมาสก่อนแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้นแต่ราคาขายลดลงและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นสาเหตุหลัก บริษัท PTTEP รายงานไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ซึ่งลดลง ยี่สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันปีก่อน และลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ซึ่งสาเหตุหลักเป็นราคาขายเฉลี่ยที่ลดลงและค่าใช้จ่ายในการบริหารที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิลดลง หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านดอลลาร์สอหรือลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสาเหตุหลักเป็นราคาขายเฉลี่ยที่ลดลง และค่าใช้จ่ายในการบริหารที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้นกำไรจากการดำเนินงานปกติสำหรับไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ลดลง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สอนอเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาเหตุหลักเป็นราคาขายเฉลี่ยที่ลดลงตามราคาตลาดแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้น โดยหลักจากโครงการพัฒนาร่วมไทย มาเลเซีย เอ สิบแปด และโครงการอาทิตย์ประกอบซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการบริหารที่เพิ่มขึ้น โดยหลักจากค่าใช้จ่ายทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และค่าใช้จ่ายบริหารจากโครงการใหม่ กลุ่มบริษัท PTTEP มีกำไรสุทธิสำหรับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์สอนอซึ่งลดลง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สอนอหรือร้อยและยี่สิบสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสาเหตุหลักเป็นราคาขายที่ลดลง และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นและค่าเสื่อมราคา กำไรสุทธิสำหรับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สอนอซึ่งลดลง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สอนอเมื่อเปรียบเทียบกับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสาเหตุหลักเป็นรายได้จากการขายที่ลดลง โดยหลักจากราคาขายเฉลี่ยที่ลดตามราคาตลาดแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้น โดยหลักจากโครงการ จี หนึ่ง หกสิบเอ็ด และโครงการพัฒนาร่วมไทย มาเลเซีย เอ สิบแปด ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น โดยหลักจากโครงการ จี หนึ่ง หกสิบเอ็ด และโครงการพัฒนาร่วมไทย มาเลเซีย เอ สิบแปด ตามปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น และมีค่าใช้จ่ายจากกิจกรรมซ่อมบำรุงที่เพิ่มขึ้น โดยหลักจากโครงการ จี สอง หกสิบเอ็ด และโครงการ เอส หนึ่ง นอกจากนี้ค่าเสื่อมราคาก็เพิ่มขึ้น โครงการ จี หนึ่ง หกสิบเอ็ด มีปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น และโครงการ จี สอง หกสิบเอ็ด มีสินทรัพย์พร้อมใช้งานเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้กำไรจากรายการที่ไม่ใช่การดำเนินงานปกติสำหรับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สอนอเปลี่ยนแปลง สี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สอนอเมื่อเปรียบเทียบกับงวด เก้า เดือนสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นผลขาดทุน สาเหตุหลักเป็นกำไรจากสัญญาประกันความเสี่ยงราคาน้ำมัน ซึ่งตามราคาซื้อขายน้ำมันล่วงหน้าที่ปรับตัวลดลง แต่เหตุผลที่แท้จริงอาจจะมีอยู่ข้างหลังการลดกำไรนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในราคาตลาดและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าปริมาณขายจะเพิ่มขึ้นแต่การลดกำไรนี้อาจจะเป็นการเตือนให้เราระวังในอนาคตว่าการเปลี่ยนแปลงในราคาตลาดและค่าใช้จ่ายอาจจะมีผลต่อการดำเนินงานของบริษัทและการลดกำไรนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการการสนับสนุนและการเตรียมตัวให้พร้อมในอนาคต เมื่อเราเห็นการลดกำไรนี้ก็ควรจะมองว่าเป็นสิ่งที่สามารถเตือน ให้เราระวังและเตรียมตัวให้พร้อมในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินงานของบริษัท และการเตรียมตัวให้พร้อมนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้บริษัทสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าการลดกำไรนี้จะมีผลต่อบริษัทอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าการเตรียมตัวให้พร้อมในอนาคตจะเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ค่ะ